คุณกนิกาพิทองครับ อยู่ไหมครับ ไม่อยู่ข้าม เดี๋ยวมาทีหลังค่อยมอบทีหลัง มอบไปแล้วกันใครอีกทิพทองกนิกาทิพทอง จันเพ็ญชัยราครับ คุณจันเพ็ญชัยราครับ
มาแล้วมาแล้ว
ชื่ออะไรครับ
มาแล้วไปลูกเดินไปเลย
เชิญเลยครับ ชุดต่อไปเป็นไปลูกไป จะหมดแล้วครับทุนจะจบแล้วจะจบแล้วเหลืออีก3 แถวจะจบแล้วครับอีก30 คน เข้าให้ตรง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 ยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลย ถูกต้องครับหันหน้าไปดูความครบเรียบร้อยขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่านเจ้าภาพมอบทุนการศึกษาในชุดนี้ครับขอบคุณครับเชิญท่านพักผ่อนเลยครับทุกท่านพักผ่อนเลยครับ คุณจันเพญนะครับครบแล้วนะครับที่เหลือพักผ่อนได้เลยครับ ชื่อ
เด้อบาทนี่เด้อตาเฮาเด้อบาทนี่
เนาะโอเค
เอ้บ่มีคนเก็บให้บ่นอนี่เนาะ
เอาครับสี่คน
สิรับยากอยู่
ที่เหลือครับต่อไปเชิญครับ คุณพ่อบุญยังคุณพ่อบุญยัง คุณพ่อบุญยังครับอีก2 คนครับ
ฝากเก็บบ่
เปิ้ลเปิ้ลตาล่ะ คุณตามามอบทุนหน่อยอยู่ไหน เอาคุณตามามอบทุน 2 คนเร็ว
เก็บก่อนเลยบ่ลูกฝากเก็บก่อนเลยบ่ฝากเก็บก่อนเลยบ่นี่เดี๋ยวสิ
คุณพ่อบุญยังเชิญครับ คุณพ่อของท่านดรพรพิมลภักดีนะครับ
แม่เพิ่นคือเก่ามันคือกันเบิดเลย
ต่อไปนะครับคุณธีรพลผ่องกมลครับคุณธีรพล ผ่อง